แล้ว มันจะไหวไหมน่ะ
ไม่ต้องกลัว
เจ้า ทีหลังถอยมอไซค์ทหารขี่อะ ม้าไม่ไหววะ
เราทหารของข้า ฝีมือ ไม่ต้องถึงข้าเดมังยี
จริงเหรอ
ทหารกำลังเหนื่อยๆฆ่ามัน
เฮ้ย
โอ้โหย
เข้ามา
หัวมัน ยอดรับมันเลยครับ ขี่ม้ามาจนขาอ่อนหมดแล้วมั้ง
ระวังตัวนะเพื่อน
อ้าว
เอ๊ะ
เอ๊ะ จบการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
เพื่อนเดี๋ยวเหลืออีกคนหนึ่งเฮ้ย
ยังบอกว่า เฮ้ย โอ้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหยุด
ไปนั่งรถ
ปลดอาวุธ
เฮ้ย
เราชนะทุกคน
ถอดอาวุธ นั่งลง
และถอดยศมาให้หมด
อะไรวะ เฮ้ย
ลง
ถอดยศให้หมดทุกคนเลย
อาวุธ
มาเป็นสิบยังสู้ไม่ได้
ถอดยศมัน
ตาย
ถอยยศ ถอยยศหมด
ถอดให้หมด เดี๋ยว
นั่งลง
เฮ้ย เบล
อืม
ไอ้สีเขียว
นั่งลง นั่งลงดินั่งลงเขาเรียกปลดยศเนี่ยแล้วกูไม่อยากทำ เนี่ยไม่หลุดซะด้วย ดื้อดื้อ
เฮ้ย หมดหรือยังวะ เดี๋ยว เต๋า มึงเช็คได้หมดยัง หมดแล้ว เอาไงดีพี่เจ้าครับเฮ้ย โอ้โห มัดจุกซะด้วย
น่ารัก เออ
เฮ้ย แล้วมันเด็ดเซ็ตผมมาซะด้วย
ไอ้หนูยกอีกหมวก มาจุกทำต้นตีนอะไรล่ะไอ้เก๋
ถอดออกถอดออก
เฮ้ย อย่าทำทหารคุณนะเว้ย เฮ้ย มึงทำอะไรไม่เกรงใจ น้องกูน่ะ
หลายคนหรือชีเปยเนี่ยมึงเนี่ย
สงสัยตอนตัดผมกูที่บ้านช่างไฟดับแน่เลยเนี่ย ฉันเหลือไว้ทำไมเนี่ย
เต๋าจัดทรงให้ดี เออ
ไอ้หมึกไอ้หมึกไว้ผมไม่ได้หมึก
สมิงมัชชะ
ไอ้หมึก
ท่านมีสิ่งใดจะแก้ตัว
ไป
ว่ามา
องค์เดมังยี
ลงเสียงรับรางวัลค่ะ ขอเวลากันสักครู่
ขอบคุณมากครับ
สวยๆสวยๆทำดีๆ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับรางวัลให้กับ พระเอกมนต์เสกนะครับ
ให้เกียรติฉันด้วย
ที่ข้ายกกองทัพมาในวันนี้น่ะ องค์เดมังยี เป็นเพราะว่าข้ามีเหตุผลจำเป็นจะต้องทำ เนื่องด้วยบัดนี้ แผ่นดินตองอูของข้า เกิดทุรยศข้าวยากหมากแพง เท่านั้นยังไม่พอ
นั่งเฉย
ยังถูกพวกชาวอังวะเข้าแทรกแซง สู่ขอตัวลูกสาวของข้าเป็นคู่แต่งงาน ซ้ำยังข่มขู่ว่าหากแม้ว่าข้า ไม่ยอมยกให้ มันจะยกกองทัพไปที่ตองอูและฆ่าประชาราษฎรข้า ให้ราบเป็นหน้ากองไม่เหลือแม้แต่คนเดียว
เฮ้ย พูดอย่างนี้ พูดแก้ตัว ใครให้มึงพูดนั่งเฉยๆหอยนั่งเฉยๆนั่งเฉย
น้ำคำของท่าน ข้าจะเชื่อได้อย่างไร
องค์เดมังยี คำที่ข้ากล่าวมาทุกคำนั้นเป็นความจริง แต่หาก
กูไม่ชอบ การมองหน้า
แต่หากแม้ว่าท่านไม่เชื่อในคำพูดของข้าแล้วก็ ขอเชิญท่านเสด็จไปที่ตองอู ทอดพระเนตรให้เห็นกับตาของท่านด้วยเถิดองค์เดมังยี
เราทหารของข้าทุกคน เดินทางเข้าสู่ตองประเทศ
เชิญเสด็จพระ
รับด้วยกาว
ลุก
เจ้าค่ะ
พวกมึงเนี่ย
ไป
เฮ้ยไป
ตัวไว้
อ่อนกันยกทีมนะ
ไปหมด
ไป
ไปไอ้พวกอ่อน อ่อนยกทีมไป
ไปเดินไป เดินไป ไป ไปไป
เตรียมตัวไป
มึงไปด้วย ไป ไปเดินไปมึงมองไหม
ไป
ฮะมึงมองไหมไป ร้อยไป
อ้าวเฮ้ย ไปเดิน
ไป
เดินดิเฮ้ยเดิน
ไป
บุกหน้ามึง
ไปเอาพวกกัน ไปเดี๋ยวฟันเลยไป
ไป เดินเดิน
พวกเดียวกัน
พวกกันพวกกัน
ไอ้จังไง